สวัสดีค่ะ เฟิร์สหวัง ภัทราพรหวัง MST13 มาพูดในเรื่องหัวข้อการกระจายรายได้สู่ชนบทค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยเกิดความเหลื่อมล้ำค่อนข้างมากกันเลยทีเดียวค่ะ อย่างที่หลายๆคนได้สังเกตเห็นนะคะ เรื่องของรายได้ตัวนี้นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญกับทุกๆคนในการดำเนินชีวิตเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะสามารถบ่งบอกได้ถึงการเข้าถึงทรัพยากรทางสังคมของทุกๆคน และการกระจายรายได้นะคะ สิ่งนี้ก็สามารถบ่งชี้ได้ว่า เป็นความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลวของการพัฒนาประเทศค่ะ ในเรื่องของการกระจายรายได้สู่ชุมชนนะคะ ทุกคนเคยได้ยินไหมคะคำว่ารวยกระจุกจนกระจายคำนี้นะคะ ทุกคนอาจจะ เก็ตหรือไม่เก็ตนะคะ แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยส่วนหนึ่งมาจากการพัฒนาประเทศที่มุ่งเน้นในการพัฒนาไปที่เมืองใหญ่ แล้วรายได้ส่วนใหญ่นะคะ ก็ไปที่กลุ่มคนชนชั้นนำของประเทศค่ะ ซึ่งเฟิร์สนะคะมองว่าการที่เราจะสามารถพัฒนาประเทศได้ดีเนี่ยควรที่จะ มุ่งเน้นไปที่กลุ่มคนทุกๆกลุ่ม เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้รับโอกาสแล้วก็สามารถพัฒนา ไปด้วยกันค่ะ สิ่งที่เฟิร์สสนใจนะคะในการกระจายรายได้สู่ชุมชนเนี่ยเฟิร์สอยากให้ทั้งทางภาครัฐ ภาคเอกชนรวมถึงประชากรทุกๆคนนะคะ ช่วย support ส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของคน รวมไปถึงการให้โอกาสค่ะ เฟิร์สเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยมีศักยภาพในตัวเองแล้วคนในชนบทค่ะ อาจจะไม่ได้เข้าถึงโอกาสได้มากนัก ฉะนั้นเนี่ยเฟิร์สอยากให้คนในชนบทสามารถอย่างน้อยๆนะคะ ได้คิดเป็นวิเคราะห์เป็น แล้วก็ทำเป็น สิ่งนี้ก็จะสามารถทำให้พวกเขานะคะ สามารถดูแลตัวเองได้ พึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็สามารถต่อยอดในการหารายได้ได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ในชนบทปัจจุบันนะคะเฟิร์สก็มองว่านอกจากการที่มีการ support สนับสนุนในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการเกษตร ผลิตภัณฑ์ต่างๆ สินค้า โอท็อป นะคะเฟิร์สก็ยังมองว่าการท่องเที่ยวก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าการท่องเที่ยวก็สามารถสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับประเทศไทยของเราได้มากมายเลยทีเดียวค่ะ ฉะนั้นก็อยากให้ทุกๆฝ่ายนะคะ สามารถ support บุคลากรในพื้นที่นะคะ ได้ทำการท่องเที่ยวได้อย่างเปิดกว้างมากขึ้น เพราะเฟิร์สก็เชื่อว่าในประเทศไทยเนี่ยต่างพื้นที่ต่างท้องถิ่นก็มีวัฒนธรรมอาหาร หรือสิ่งต่างๆที่แตกต่างกันก็นับว่าเป็นเสน่ห์ของประเทศไทยที่เราสามารถสร้างรายได้ให้กับชนบทได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะสามารถช่วยทำให้ชนบทเนี่ยมีรายได้มากขึ้น นั่นก็คือเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะ ด้วยความที่ทุกวันนี้นะคะ เราอยู่ในยุคดิจิทัลนะคะ และวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยก็ strong น่าสนใจมากๆเลย ฉะนั้นเนี่ยการที่เรานะคะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับวัฒนธรรม ในการที่เราสามารถสร้างวิดีโอ สร้างสื่อต่างๆ สร้างรูปภาพนะคะ เข้าไปในสื่อออนไลน์เนี่ยมันก็สามารถช่วยสร้างผลกำไรแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับวัฒนธรรมของเราได้มากเลยทีเดียวเฟิร์สมีตัวอย่างหนึ่งค่ะ จังหวัดหนึ่งในภาคใต้ประเทศไทยเรานั่นเองนะคะ นั่นก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ มีตลาดสดอยู่แห่งหนึ่งนะคะ ที่เจ้าของตลาดเนี่ยเขาสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมา แล้วก็ให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยสามารถนำสินค้าตัวเองเข้าไป เป็นการเพิ่มช่องทางให้มองลูกค้ามองเห็นได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ย การเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยไม่มีเลย แล้วก็นอกจากเป็นผลดีกับพ่อค้าแม่ค้าแล้วนะคะ เขายังใช้บริการจากพี่วินมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่ในการกระจายสินค้าให้ไปถึงมือลูกค้าด้วย อันนี้ก็เป็นการส่งเสริม รายได้ให้คนในชุมชนในชนบทต่างๆนะคะ ได้รับโอกาสในการสร้างเม็ดเงินที่มากขึ้นค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเฟิร์สก็อยากให้ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงประชาชนทุกๆคนเนี่ยนะคะ ช่วยกันส่งเสริมศักยภาพของคน แล้วก็ให้โอกาสคนนะคะ เพราะเฟิร์สเชื่อว่าทุกๆคนมีศักยภาพในตัวอยู่แล้ว แต่ว่าบางครั้งเนี่ยในชนบทก็ยังขาดโอกาสต่างๆนะคะ ฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนร่วมมือกันให้โอกาส แล้วก็ช่วยกันพัฒนาสังคมค่ะ
เวลาลำบากเคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
ขาย หาย
หมดละ
เฮ้ย บ้านเอง ไอ้เพื่อนรัก
ใช่แล้วครับ บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวล ด้วยสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม